มีลูกสาวนอนอยู่ข้างๆสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้องกับสาวลาว เมืองจำพรเนาะ เอาลูกสาวข่อยสิไปไสบัดนี้ มื้อนี้กับไปตลาดพี่น้องได้เห็ดเผิ่งมา นี่เห็ดเผิ่งดอกบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง สิแกงเห็ดเด้อมื้อนี้ เดี๋ยวมากินแกงเห็ดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เดี๋ยวชิพาไปแกงเห็ด นี่พี่น้องเห็ดเผิ่งดอกบักใหญ่ๆหนึ่ง เหลืองเหลืองได้นี่ อืม ดอกใหญ่หนึ่ง บ่ได้กินหลายปีแล้วได้แกงเห็ดนี่ แกงเห็ดเผิ่งดอกว่า สดคำใหญ่ๆเลย คือสิเต็มหม้อนี่เลยพี่น้องนี่ นี่ แกงใส่ผักอีตูพี่น้องผักติ้ว ผักหวาน มีหมกพริกหน่อยพร้อมอยู่บ้านฮาเอิญผักหยังก็เฮ้ยเอ้ยหมกพริกหยังก็
พริกขาว
เออหมกพริกขาวหมกพริกโพนนะนะพี่น้องบ้านเฮามักปลูกในโพนเนาะอันนี้ นี่ ใส่ผักบัวพร้อม หัวสิไคร้ นี่เดี๋ยวสิตำใส่ในข้าวเบื่อดอกผักอันนี้หัวสิไคร้กับผักบัว <laughs> ว่าบ่อยากถือพี่น้อง เดี๋ยวสิตำใส่ในข้าวเบื่อพี่น้องอันผักบัวกับหัวสิไคร้นี่เนาะเอาพริกพร้อม แกงห่อนๆแซ่บๆเผ็ดๆพี่น้อง พี่น้องนี่เนาะเฮ็ดที่เฮาเตรียมไว้แล้วเนาะ เนี่ยเดี๋ยวเฮาสิมาตำข้าวเบื่อก่อนพี่น้อง ใส่ข้าว ข้าวสารข้าวเหนียวเนาะพี่น้องที่ใส่น้ำไว้แล้ว ใส่ลงไป แล้วก็ หอมแดงเนาะพี่น้อง หอมแดง หัวสิไคร้เนาะพี่น้อง ตามอันนี้ก่อนเนาะ โดยพี่น้องตำละเอียดประมาณหนึ่งเลยเนาะใส่มะพริกลงไปแบบนี้ มะพริกนี่เฮาก็ต้องตำละเอียดเนาะพี่น้อง เนี่ย อ่าแค่นี้ก็พอแล้วพี่น้อง หลังจากนั้นเนาะ เอาที่เฮาตำแล้วเนี่ยลงลงไปในกระทะเนาะพี่น้องกระทะหรือหม้อก็ได้พี่น้องแล้วแต่ว่าไผมีหยังเนาะ หม้อก็ใส่หม้อมีกระทะก็ใส่กระทะ เสร็จแล้วก็น้ำใบยะนางเนาะที่เฮาเตรียมไว้ ลงไปเลย แล้วก็ เอาไปข้างพี่น้อง เฮ้ยพี่น้องตั้งไฟแล้วเนาะเฮาก็เอาเห็ดลงไปเลย ใส่เห็ดลงไปเนาะ หลายหลายเลยพี่น้อง โอ้ยบ่ได้กินเป็นสิบปีแล้วมั้งแกงเห็ดเผิ่งนี่ ปกติไปตลาดก็สิได้มาแต่พวกเห็ดโบดเห็ดอีหยังนี่นะ มื้อนี้ไปเห็นเห็ดเผิ่งก็เลยโอ้ยว่าลาปากแหละ ใส่ลงไปเลยจักหน่อยมันก็ยุบดอกพี่น้อง ในเห็ดนี่เดี๋ยวก็สิมีน้ำออกมาอีกเนาะ นี่ ให้เดือดสักพักหนึ่งแล้วจักหน่อยให้จังปรุง จักหน่อยให้จังปรุงเนาะพี่น้องเนาะ โดยพี่น้องตอนนี้กะ หม้อเดือดแล้วเนาะพี่น้องเฮามาปรุงกันเลยเนาะ อันดับแรกในแม่นเนาะสำคัญเลยปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกสดได้นี่เอาไว้ใส่แกงโดยเฉพาะเลยพี่น้องใส่สักประมาณสองสามบ่วงเนาะ เสร็จแล้วก็ ผงนัวเนาะพี่น้องใส่ลงไป อ่ะ น้ำตาลหน่อยหนึ่งเนาะ เสร็จแล้วก็น้ำปลา แค่นี้แหละพี่น้อง กับคนเนาะ เห็นบ่น้ำมันเริ่มล้าแล้วได้แบบนี้ โดยพี่น้องตอนนี้เนาะพอ น้ำเดือดแล้วก็ มันจะมีฟองขึ้นแบบนี้เนาะ เราก็ซ่อนออกเนาะพี่น้อง ซ่อนออก เนี่ยเป็นฟองแบบนี้ซ่อนออก อันนี้ก็คือเฮาซ่อนปวกออกเบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะ รอจักหน่อยเฮาจังสิใส่ผักลงไปเนาะ โดยพี่น้องบัดนี้สุกแล้วได้บัดนี้พี่น้อง ใส่ผักอีตู่ลงไปเนาะพี่น้อง ผักหวาน ผักติ๋วพี่น้อง ใส่ลงไปเลยผักนี่ หลังจากนั้นเขาก็หยิกลงไปเนาะพี่น้อง หยิกลงไปเลย หอมห่วยๆพี่น้องเอ้ยแกงเห็ดเผิ้งพี่น้องเอ้ย นี่จ้าเสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดเผิ้งมาเด้อพี่น้องเด้อมากินเด้อบัดนี้แกงเห็ดเผิ้งพี่น้อง เห็ดเผิ้งอ้วยรวยอยู่พี่น้องเอ้ย กินเบิดคักๆมื้อนี้ มาเด้อพี่เด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ โดยพี่น้องนี่แกงเห็ดเผิ้งพี่น้องอ่ะเบิ่งใกล้ๆเลยเนาะมาเด้อพี่น้องมากินน้ำกัน เบิ่งชิมเบิ่งก่อนพี่น้อง มาเด้อมากินน้ำซาแฟนตาเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ้ยมึงมาซอยกูหน่อยแม่
อืม
แก่แล้ว
คักเอาเลยพี่น้อง อืม ขออนุญาตไปกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสบายดี